สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามสิบห้า กิโลกรัม แก่เกษตรกรและราษฎรกลุ่มเกษตรนาแปลงใหญ่จำนวน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย ยี่สิบเก้า หมู่บ้านจาก สาม ตำบล ได้แก่ตำบลครึ่ง ตำบลห้วยสอ และตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งประสบปัญหาภัยแล้ง ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย แปดพันแปดร้อยหกสิบเก้า ไร่โดยมีนายดนุชาสินธวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิชัยพัฒนาจึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย เป็นผู้ดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีเกษตรกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน